สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมเทคนิค ใช้ฟันรอง ศูนย์จุดห้า นะครับ เก็บนวลกลมกลืนนะครับ มาชมกันนะครับ ดูเทคนิคการใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับ มุมบนอาจารย์วันดีจะลอยไว้นิดนึงนะครับ เวลาเราขึ้น ศูนย์จุดห้า นะครับ ดูท่าจับปัตเตอร์เลียนนะครับ เวลาใช้ ศูนย์จุดห้า อาจารย์วันดีจะจับปัตเตอร์เลียนประมาณนี้นะครับ ใช้ข้อมือนะครับ มุมบนเราจะเอียงลอยไปนิดนึงนะครับ เวลาเชื่อมจะเชื่อมง่ายนะครับ จะเป็นนวลกลมกลืนนะครับ จะไม่เป็นขอบนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูช้าๆนะครับ ทำให้ดูละเอียดนะครับ เทคนิคใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับ เก็บเชื่อมให้นวลกลมกลืนนะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ สมัยก่อนใช้ฟัน หวีเล็กนะครับ ไม่มีฟันรองนะครับ ใช้หวีเล็กเก็บนะครับ ขอบล่างสุดทุกวันนี้มี ศูนย์จุดห้า ก็ทำให้งานเราสะดวกสบายขึ้นเยอะนะครับ เพียงแต่เราใช้ให้ถูกวิธีนะครับ ใช้ผสมผสานกันได้นะครับ ทุกวันนี้ สร้างทรงด้วยหวีใหญ่นะครับ ขอบล่างสุดอาจารย์ดีเก็บที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ คลิปนี้เป็นเทคนิคการใช้ ศูนย์จุดห้า เก็บงานนะครับ เก็บความนวลกลมกลืนให้มองเนียนตานะครับ มาชมกันนะครับ เสร็จแล้วก็จะกันเลยนะครับ เก็บ ศูนย์จุดห้า เวลากันจะมองเห็นเป็นรูปจรนะครับ เป็นรองทรงเงาๆนะครับ เป็นรองทรงแบบไล่เงานะครับ นี่ก็เป็นรองทรงกลางๆนะครับ ไม่ สูงมากไม่ต่ำมากนะครับ เป็นรองทรงกลางๆนะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ เวลากันก็จะมีจรนะครับ ถ้าเราเก็บ ศูนย์จุดห้า นะครับ แต่ตัวกันอาจารย์ดีแนะนำใช้ตัวกันขอบที่แต่งฟันชิดแล้วนะครับ ถ้าเราตัด ศูนย์จุดห้า แล้วจะกันไม่เข้านะครับจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ ถ้าเป็นปัตเตอร์เลียนที่ยังไม่ได้แต่งฟันชิดนะครับ แต่เวลาวางก็ทำมือเบาๆนะครับ ถ้าไม่งั้นลูกค้าจะเจ็บนะครับ เวลาไปอาบน้ำจะแสบตรงรอยกันตัวกันขอบตัวเล็กนะครับ มาชมกันนะครับ ดูเทคนิคการใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับ ทำแบบไหนให้ง่าย มาชมกันนะครับ อาจารย์บัณฑิตทำให้ดูช้าๆนะครับ ทำให้ดูละเอียดนะครับ ขึ้นจากขวาจบซ้ายเลยนะครับ ก่อนอาจารย์บัณฑิตจะขึ้น ศูนย์จุดห้า นี้อาจารย์บัณฑิตสร้างทรงด้วยหวีใหญ่ไว้นะครับ ชมกันนะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ลูกค้าใช้บริการกันเยอะอยู่นะครับ ทรงประมาณนี้นะครับ เด็กนักเรียน เด็กมัธยม ผู้ใหญ่ วัยรุ่นทั่วไปก็ตัดกันเยอะอยู่นะครับ ผมด้านบนก็ประมาณทรง drop cut นะครับ ทรงนี้ ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ชมกันนะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ดีจะกันไปเลยนะครับ ตัวกันขอบทำมือเบาๆนะครับถ้าเป็นปัตเตอร์เลียนที่เราแต่งฟันชิดแล้วนะครับถ้าไม่งั้นลูกค้าจะเจ็บนะครับ แต่ปัตเตอร์เลียนที่แต่งฟันชิดแล้วเวลากันจะเห็นรอยกันชัดนะครับจะคมชัด การกันก็คือกันให้เป็นขอบเป็นเขตเป็นระเบียบนะครับกันเน้นทรงนะครับทำให้มองเห็นทรงผมชัดขึ้นคมขึ้นนะครับ มาชมกันนะครับ เทคนิคใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับคลิปนี้นะครับ ปกติอาจารย์ดีจะพานักเรียน ทีมฝึกอาชีพตัดผมกับอาจารย์ดีไปตัดผมฟรีอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ บริการตัดผมฟรีนะครับจุดนั้นนะครับตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ ร้านอาจารย์ดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงจุดถ่ายทำคลิปในคลิปนี้จะอยู่ เป็นสาขาอยู่ตรงข้ามโรงเรียนคุรุสามัคคีนะครับ มาชมนะครับ เท่านี้ทรงผมก็ออกมาเป็นทรงแล้วนะครับ เทคนิคการใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็จะกันเลยนะครับหลังจากที่เก็บ ศูนย์จุดห้า เสร็จนะครับ ทรงผมก็จะออกมา ดูเนียนตานะครับดูละมุนนะครับนวลกลมกลืนนะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ มาชมกันนะครับ ลูกค้าน่ารักนะครับรูปหล่อนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ